สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครู Phornthip Seesuay ในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม บทที่ สิบเอ็ด การวัดปริมาตร เป็นยังไงกันบ้างคะในหัวข้อโจทย์ปัญหาการบวกการลบการคูณและการหารเกี่ยวกับปริมาตรและความจุของเราที่เรียนกันมาชั่วโมงก่อนๆ พอจะทำกันได้ไหมคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกการลบการคูณและการหารเกี่ยวกับปริมาตรและความจุกันค่ะนักเรียน โดยวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหา โดยนักเรียนถ่ายรูปกับปริมาตรและความจุของสิ่งต่างๆที่นักเรียนมีไม่ว่าจะเป็นกล่องนม น้ำผลไม้รสต่างๆ หรือว่าอะไรก็ได้นะคะที่บอกปริมาตรและความจุ บอกตัวเลขมีตัวเลขบอกหน่วยเป็นอะไรคะ ลิตรหรือมิลลิลิตรของเรานั่นเอง อาจจะเป็นขวดน้ำขวดนม หรือว่าจะเป็นขวดน้ำมันในบ้านของนักเรียนก็ได้นะคะ ขวดต่างๆที่บอกถึงความจุแล้วก็ปริมาตรของสิ่งของที่อยู่ในภาชนะชนิดนั้นๆ ซึ่งคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกหนึ่งข้อ การลบหนึ่งข้อ การคูณหนึ่งข้อ การหารหนึ่งข้อ รวมทั้งหมดอะอย่างละหนึ่งข้อนะคะ การบวก การลบ การคูณ และการหารรวมทั้งหมดกี่ข้อคะ ที่นักเรียนจะต้องสร้าง รวมทั้งหมดสี่ข้อค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาของนักเรียนนะคะ หนึ่ง ถ่ายรูปคู่กับสิ่งของภายในบ้านหรือร้านสะดวกซื้อที่นักเรียนไปนะคะ ที่บอกปริมาตรหรือความจุในรูปนี้ของคุณครูจะมีปริมาตรเท่าไหร่คะเนี่ยเขาบอกปริมาตรสุทธิเท่าไหร่คะ สองร้อยยี่สิบห้า มลจุดย่อมาจากอะไรคะ มิลลิลิตรนั่นเอง ถ่ายรูปนักเรียนคู่กับสิ่งของที่บอกความจุและปริมาตร นี่คืองานชิ้นที่หนึ่ง ต่อมางานชิ้นที่สองของเรานั่นก็คืออะไรคะ งานชิ้นที่สองของคุณครูที่จะให้นักเรียนทำก็คือ สร้างโจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ และก็การหารเกี่ยวกับปริมาตรและความจุ นักเรียนสร้างโจทย์แล้วก็ตอบค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายไว้ด้วยว่าข้อนั้นเป็นโจทย์การบวกหรือการลบ การบวก ถ้าเป็นการบวกก็มีคำว่าทั้งหมด มีคำว่ารวม ถ้าเป็นการลบใช้การเปรียบเทียบ มีคำว่ามากกว่า น้อยกว่า การคูณอ่ะ ถ้าเกิดว่านักเรียนจำไม่ได้ว่าคำที่ใช้ในการคูณใช้คำว่าอะไร นักเรียนก็เปิดย้อนไปดูหัวข้อโจทย์ปัญหาการคูณของเราที่เรียนกันไปในชั่วโมงก่อนๆ แล้วก็การหารด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องทำงานส่งกี่งานคะ ทำงานส่งสองงาน งานที่หนึ่งก็คือถ่ายรูป งานที่สองก็คือสร้างโจทย์ปัญหาจำนวนกี่ข้อคะ จำนวนสี่ข้อนั่นเองค่ะ งานของเรานะคะก็จะมีรับอ่าถ่ายรูปกับสิ่งของนี้สองคะแนนนะคะนักเรียน แล้วก็โจทย์ข้อละสองคะแนน สี่ข้อแปดคะแนนก็เป็นสองคะแนนบวกกับอีกแปดคะแนนรวมทั้งหมดเป็นสิบคะแนนค่ะนักเรียน โดยนักเรียนเขียนวันที่เรียบร้อยอ่ะเขียนวันที่เขียนศูนย์ถึงเก้าเรียบร้อยแล้วก็เขียนกลางหน้ากระดาษ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกการลบการคูณและการหารเกี่ยวกับปริมาตรในความจุเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ระบุวันที่งานก็คือเราทำกันในวันที่ ยี่สิบหก ก็คือวันนี้นั่นเอง แล้วก็เขียนโจทย์ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ โดยแต่ละข้อไม่ต้องแสดงวิธีนำนะคะ คลิกสร้างโจทย์แล้วก็ตอบค่ะนักเรียน นี่นะคะ ตัวอย่างงานของคุณครูค่ะ คุณครูก็สร้างโจทย์มาว่า ครูมีนมกล่องเล็ก มีความจุ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นมจืดกล่องใหญ่ มีความจุ หนึ่งลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ครูมีนมจืดทั้งหมดกี่ลิตรนะมีนมจืดกล่องเล็ก แล้วก็มีนมจืดกล่องใหญ่ ทั้งหมดหมายถึงการบวกก็ใส่เครื่องหมายบวกไว้ แล้วก็ตอบค่ะ นักเรียนก็คุณครูก็ไปบวกกันในเศษกระดาษเรียบร้อยแล้วก็มาตอบ อย่างนี้เป็นต้นค่ะนักเรียน โดยนักเรียนจะใช้สิ่งของชนิดเดียวกันหรือแตกต่างชนิดกันก็ได้นะคะ นักเรียน อย่างเช่นอาจจะเป็นซอสปรุงรส และก็น้ำมันหรือสิ่งต่างๆที่นักเรียนสร้างขึ้น สร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมา ซึ่งโจทย์ปัญหาแต่ละคนจะซ้ำกันไหมคะ โจทย์ปัญหาของแต่ละคนก็จะไม่ซ้ำกันนั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญที่นักห้ามลืมเลยก็คืออะไรคะ เขียนชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ อาจจะเขียนด้านบนอย่างนี้ หรือเขียนตรงกลางแบบนี้ก็ได้ให้คุณครูทราบว่าเป็นชื่อของใครเป็นงานของใครนะคะนักเรียน เมื่อทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์ อย่าลืมใส่ชื่อนะคะ สิ่งสำคัญเลย ชื่อชั้นเลขที่ค่ะ เนื้อหาในวันนี้มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ